ครับก็มาต่อกันที่ข้อ 4.2 นะครับ ก็คือเพิ่มเติมจากข้อ 4.1 นะครับ ก็คือเมื่อควบคุมการทำงานของปุ่มกด 1 ปุ่มและ 7 segment นะครับ ก็คือเมื่อไม่มีการกดปุ่ม 7 segment ดับหมดนะครับ แต่ตอนกดปุ่ม 7 segment จะติดเป็นรหัสนิสิตตัวสุดท้ายนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็โจทย์ก็มีเท่านี้นะครับ แล้วก็ตอนด้วยตัวนี้นะครับก็คือ set output ให้ output ออกที่พอร์ต A นะครับ แล้วก็ set input ให้ input เข้าที่พอร์ต C นะครับ show 7 segment port A เป็น output ให้ค่าที่ออกเป็นค่า num นะครับ แล้วก็เรียกใช้ set up เรียกใช้ set output แล้วก็ set input นะครับ ตรงนี้ก็จะเหมือนกับข้อ 4.1 เลยครับ ก็คือไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย แล้วก็มาเข้าที่ loop นะครับ ก็คือเราจะเข้าที่คำสั่ง while true นะครับ ก็คือ ตรงนี้ก็จะเป็น loop ไปเรื่อยๆ ให้โชว์ค่า 7 segment นะครับ ตามโจทย์ก็คือถ้ากดปุ่ม ก็จะโชว์นะครับ ก็คือตรงนี้ if switch เท่ากับ 1 show 7 segment เป็นรหัสนิสิตตัวท้ายก็คือเลข 7 นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ได้กดก็คือ else ก็คือเราไม่ได้กดสวิตช์ให้เป็นค่า 1 นะครับ มันก็จะโชว์ 7 segment ให้เป็นค่า 0 นะครับ แล้วมันก็จะวน มันก็จะเป็นลูปที่ทำงานนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดเรากดสวิตช์ก็จะกลายเป็นเลข 7 นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่กดมันก็จะเป็น 0 ไม่แสดงค่าอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปแสดงผลก็จะเป็นคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ